ช่วงนี้เราจะลองไปประเมินภาพของเศรษฐกิจกันบ้างเนี่ยนะครับว่าทิศทางของเงินเฟ้อในประเทศไทยตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับนโยบายการเงินในอนาคตจะมีโอกาสเปลี่ยนแปลงในเชิงของการขึ้นดอกเบี้ยหรือไม่อย่างไรนะครับเดี๋ยวคุยกันกับดร.ชาวเก่งชนนะครับประธานกรรมการบริหารของบริษัทศูนย์วิจัยกสิกรไทยวันนี้ให้เกียรติมาร่วมรายการกันนะครับสวัสดีดร.ชาวครับ
สวัสดีครับคุณบอยครับ
ครับประเมินทิศทางเรื่องของเงินเฟ้อในบ้านเรากันสักหน่อยนะครับตอนนี้ทั่วโลกเนี่ยหลายประเทศกังวลเรื่องของเงินเฟ้อบ้านกันมากเนี่ยนะครับบ้านเราเองน่าเป็นห่วงมากน้อยแค่ไหนครับ
ครับก็น่าจะยังมีแรงกดดันเงินเฟ้ออยู่ตลอดช่วงที่เหลือของปีนะครับ เราจะเห็นได้ว่า มีการทยอยปรับขึ้นในตัว ราคาน้ำมันดีเซลแล้วนะครับ
ครับ
ซึ่งอันนี้แล้วก็ในตลาดต่างประเทศเองราคาน้ำมันดิบเนี่ยก็ปรับขึ้น รับข่าวที่ว่าสหภาพยุโรปเนี่ยจะมีการแบนบางส่วน ต่อไอตัวน้ำมันที่นำเข้าจากรัสเซียครับ
ครับ
อันนี้ก็ดันราคาน้ำมันเมื่อคืนขึ้นไปนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมคาดว่าช่วงที่เหลือของปีครับอัตราเงินเฟ้อบ้านเราคง ไม่ต่ำกว่า 4.5 ครับในช่วงที่เหลือของปีนะครับ
อืม ครับ
ฉะนั้นก็อาจจะมีอัพไซด์ว่าอาจจะสูงกว่านั้นได้ด้วยซ้ำครับ
อืม
ฉะนั้นนี้ยังเป็นประเด็นต่อเนื่องอีกระยะหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าเหตุการณ์ยูเครนรัสเซียก็ยังไม่ได้จะคลี่คลายลงในระยะอันใกล้ครับ
ครับแล้วมันจะกระทบกับเศรษฐกิจเราให้เติบโตช้าลงมากน้อยแค่ไหนกระทบกำลังซื้อของประชาชนมากน้อยแค่ไหนครับ
ใช่ครับเพราะว่าตัวเงินเฟ้อเนี่ยมันก็คล้ายๆกับไอ้อำนาจซื้อของครัวเรือนเนี่ยหายไปนะครับ
ครับ
เงินในกระเป๋าเขาเนี่ยหดลงจากอัตราเงินเฟ้อที่สูงกว่าที่คาดการณ์กันไว้นะครับ
ครับ
ฉะนั้นนี้ผมคิดว่าในกลุ่มการบริโภคต่างๆเนี่ยผู้บริโภคคงปรับไอ้รูปแบบหรือพฤติกรรมการใช้จ่ายของตัวเองนะครับเลือกสินค้าเลือกขนาดเลือกไอเทมของสินค้าหรือเลือกกิจกรรมในการบริโภคลดขนาดลงให้เหมาะกับกำลังซื้อที่มันหดลงจากเรื่องของเงินเฟ้อนี้เป็นสิ่งที่คาดการณ์ว่าจะเกิดขึ้นอันนี้ก็จะเป็นผลลบต่อตัว GDP นะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันเราก็คาดการณ์การฟื้นตัวของการท่องเที่ยวด้วยครับ
ครับ อืมครับในด้านนโยบายการเงินมีโอกาสที่ธนาคารแห่งประเทศไทยจะเปลี่ยนแปลงนโยบายการเงินด้วยการขึ้นดอกเบี้ยไหมครับ
มันอยู่ที่ว่าเหตุการณ์ของเงินเฟ้อเป็นยังไงนะครับแล้วก็ธนาคารกลางสหรัฐเนี่ย เร่งขึ้นดอกเบี้ยมากกว่าที่เราประเมินกันไว้หรือเปล่าตอนนี้ครับก็คือในรอบ อีก2ครั้งข้างหน้าเนี่ยเฟดถูกคาดว่าจะขึ้นครั้งละ 0.5 ใช่ไหมครับ
ครับ
แต่นี้ถ้าไปเดือนกันยายนเขายังขึ้นอีก 0.5 เนี่ย มันก็จะสูงกว่าที่ตลาดประเมินกันไว้ครับ
ครับ
ถ้าเฟดต้องจำเป็นต้องขึ้นดอกเบี้ยมากกว่าที่คาดกันนะวันนี้ครับดอลลาร์ก็คงมีแรงหนุนจากไอ้ความกังวลเรื่องเงินเฟ้อต่างๆที่จะเกิดขึ้นทั่วโลกอันนี้ก็จะเป็นโจทย์ท้าทายสำหรับบ้านเราเพราะว่าเงินทุนไหลออกมันคงเกิดขึ้นต่อเนื่องครับ
อืม ครับ ขอถามเป็นความรู้หน่อยครับ หลายคนเนี่ยเขาคอมเมนต์กันว่าเงินเฟ้อทั่วโลกตอนนี้ที่มันเกิดจาก supply shortage หรือว่าราคาน้ำมันเนี่ยการขึ้นดอกเบี้ยอาจจะไม่ค่อยมีประสิทธิภาพในการแก้ไขปัญหาเงินเฟ้อสักเท่าไหร่ตรงนี้ดรมองไงบ้างครับ
ถูกต้องครับคือจริงๆแล้ว มัน สาเหตุเนี่ยมันมาจากเรื่องของด้านอุปทานด้านการผลิตใช่ไหมครับเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องสงครามหรือเรื่อง
ครับ
geopolitics ใดๆก็ตามเนี่ย แต่นี้ สาเหตุที่ธนาคารกลางนะครับอย่างหลายๆประเทศที่ทยอยขึ้นดอกเบี้ยไปแล้วรวมถึงเฟดต้องขึ้นเนี่ยเพราะว่าการปรับขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยมันทำให้ราคาของเงินเนี่ยอยู่ในระดับที่เหมาะสมกับเงินเฟ้อถ้าสมมุติว่าธนาคารกลางยืนดอกเบี้ยต่ำซึ่งสามารถทำได้ครับแต่ว่ามันจะสร้าง
ครับ
แรงจูงใจ ให้เกิดการใช้เงินนั้น ในราคาที่ถูกเกินไปครับ
อืมครับ
เพราะว่าการกู้ยืมเนี่ยต่ำมากแล้วมันก็จะสร้างอาจจะสร้างประเด็นคือไม่ได้เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติแต่ว่ามันเกิดความเสี่ยงขึ้นว่าต้นทุนทางการเงินต่ำเกินไปอาจจะเกิดกิจกรรมซึ่งเราไม่พึงประสงค์ขึ้น
อืมครับ
เช่นในการเก็งกำไรในกิจกรรมบางอย่างซึ่งมีต้นทุนการกู้ยืมต่ำเกินไปนะครับ
ครับ ก็คือธนาคารกลางต่างๆอาจจะไม่มีทางเลือกมากนะก็เลยจำเป็นต้องขึ้นดอกเบี้ยทั้งๆที่ก็อาจจะรู้ว่าอาจจะไม่ค่อยมีประสิทธิภาพสักเท่าไหร่แต่ก็ไม่มีทางเลือกอื่นนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวติดตามกันต่อนะครับถ้ามีตัวเลขอัปเดตอะไรมีความคืบหน้าอะไรเดี๋ยวผมขออนุญาตคุยกับดรใหม่นะครับวันนี้เวลาเราค่อนข้างน้อยนะครับขอบพระคุณดรมากนะครับ
ใช่ครับถูก ครับ ยินดีครับขอบคุณครับ